Push Click นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี pop-up โฆษณาแบบนี้เข้ามาแล้วก็กดเข้าไปที่ click here นะฮะสะสมกันได้ แบบสอบถามนะครับของ Peanut Lab ถ้าทำสำเร็จก็จะได้ รับรางวัลตรงนี้นะครับ Bill Payment นะครับ ตรงนี้จ่ายจริงนะครับ 12.59 USD ของ TimeBucks นะครับ นะครับ จ่ายผ่านกระเป๋าเงิน Skrill นะครับผมเลือกที่จะเข้ากระเป๋าเงิน Skrill 12.59 USD นะฮะ TimeBucks Earning ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ